กองสลากเนี่ยเวลาขายมีแต่กำไร คราวนี้มีปัญหาพวกขาดทุน ก็ให้ องค์กรต่างๆมาร้องเรียนเพื่อให้หยุดขาย หยุดออกสลากเพื่อให้มันมีค่าเล่นในงวดต่อไปหวังคนจะมาซื้อเพิ่ม คำถามคือตอนมันขาดตอนกำไรเนี่ยทำไมไม่ทำ กำไรก็ทำเอาเอาเพิ่มเพิ่มขาดทุนก็ปุ๊บหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด แบบนี้เจ้ามือมันไม่ถูกมั้ง นะฮะประชาชนก็เลยมาเรียกร้องประชาชนที่ซื้อไปเนี่ยค่อนประเทศ เขาซื้อหวยไป เป็นหลักคิดวิธีการบริหารที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นเรื่อง หวย นะครับซึ่งปรากฏว่า กองสลาก นะครับได้มีการเลื่อนออกรางวัล นะมายกแรกคราวนี้มายกที่สองนะฮะ ซึ่งผมได้เขียนบทความไว้ก่อนหน้านี้ประมาณสองวันบอกว่าจริงๆเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเรื่องง่ายๆนะครับเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสทอง นะครับของการแก้ไขปัญหาของประเทศ นะครับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านบทความให้ฟังนะ แล้วก็เดี๋ยวนำมาขยายความ หวย มันคือวิกฤตที่เป็นโอกาส ผลกระทบจากไวรัสได้แพร่กระจายความเดือดร้อนไปทุกสาขาอาชีพจนส่งผลทำให้มีการเลื่อนการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจาก สิบห้า วัน ต่อเนื่องจากนะฮะสมาคมองค์กรผู้ประกอบการที่เป็น นายหน้า นะครับเป็นโบรกเกอร์ อ้างว่าขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อนะครับ ซึ่งหวยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับเกิดขึ้น ราวปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ในรัชกาลที่สาม ซึ่งเป็นช่วงขาดแคลนข้าวยากหมากแพงคนไม่ยอมนำเงินมาใช้เอาเงินไปฝังไว้ใต้ดิน ต่อมาได้แก้ปัญหานี้ด้วยการตั้งหวยขึ้น นะฮะจึงโปรดเกล้าให้พระศรีชัยบาลนะครับ จีนหงนะฮะ ภายหลังเลื่อนยศเป็นพระยาศรีชัยบาลนะครับ ตั้งโรงหวยขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะ นะครับ หวยในระยะแรกนะครับจะอยู่ในกลุ่มของชาวจีนเรียกว่า หวยหวยนะครับ แปลว่า ชุมนุมดอกไม้นะครับเพราะเริ่มแรกเขียนด้วยตัวหวยเป็นรูปดอกไม้ต่อมา จึงเปลี่ยน เป็นชื่อจีน โดยทำเป็นป้ายเล็กๆจำนวนสามสิบสี่ป้ายแล้วแขวนชื่อของผู้ที่มีชื่อเสียงในสมัยโบราณเอาไว้บนป้าย นะครับให้แทงว่านะจะออกชื่อใครถ้าทายถูกเจ้ามือจ่ายสามสิบต่อหนึ่ง ต่อมาเมื่อการพนันแพร่ระบาดสู่สังคมไทยจึงได้มีการออกหวยเป็นอักษรไทยซึ่งใช้ตัวเลขอักษรสามสิบหกตัวนะครับ จึงมีชื่อเรียกว่าหวยกขอ โดยโรงหวยเป็นของรัฐที่มีเอกชนเป็นผู้รับสัมปทานดำเนินการทั้งนี้ นายอากรหวยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนบาล นะครับ ขุนบาลหรือขุนบานมันมีบานลอลิงกับบานนอหนูนะครับโดยรายได้จากอากรหวย มีเป็นจำนวนมากและกลายเป็นรายได้สำคัญของรัฐ ความต้องการเล่นหวยมีมากกว่าที่รัฐจะจัดให้เล่นได้จึงจัดขุนบาลเถื่อนทั่วประเทศนะก็คือหวยเถื่อนเอาไว้ง่าย นะครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าที่ห้านะครับ ทรงมีพระราชดำริที่จะยกเลิกการเล่นการพนันแต่เนื่องจากอากรหวยเป็นรายได้ที่สำคัญจึงได้ยกเลิก อากรบ่อนเบี้ยก่อน และค่อยมีการยกเลิกอากรหวยในสมัยรัชกาลที่หกนะ เริ่มรัชกาลที่สามมาแก้ไขรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก ในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการออกลอตเตอรี่ขึ้นเป็นครั้งแรก นะครับเพื่อหารายได้บำรุงการกุศลและมีการออกลอตเตอรี่ในวาระพิเศษอีกหลายครั้ง นะครับโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อ บำรุงสาธารณกุศลจนกระทั่งรัฐบาลภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ให้มีการออกลอตเตอรี่เป็นประจำและในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้มีการจัดตั้งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้มีการออกสลากกินแบ่งเป็นประจำนะครับ การออกหวยจึงได้เปลี่ยนมาเป็นการใช้เลขท้ายของลอตเตอรี่เป็นการออกหวย กข นะฮะแบบเดิม นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลปัจจุบัน นะครับหรือหวยนั้นในต่างประเทศได้มีการพัฒนาไปไกลโดยใช้คำว่าลอตโต้หรือหวยออนไลน์ ที่สามารถซื้อผ่านออนไลน์มีใบรับรองคล้ายตัวตั๋วหนัง นะครับ ซึ่งใบรับรองคล้ายตั๋วหนังเนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็น สองส่วนฮะ นะฮะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะโดยมีการออกสลากหรือลอตโต้แบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกเป็นส่วนของวิธีการออกสลากกินแบ่ง นะฮะเดี๋ยวขออภัยฮะ คล้ายตั๋วหนังในระยะเริ่มต้นปัจจุบันมีการซื้อขายผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับมีการออกสลาก จากรายสิบห้าวันเป็นรายเจ็ดวันสำหรับลอตโต้นะครับในยามนี้ถือว่าเป็นโอกาส อันดียิ่งที่สามารถที่จะปฏิรูปสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับโดยปรับให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้ โดยมีการจัดทำสลากออนไลน์หรือลอตโต้ขึ้นแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกเป็นส่วนที่เป็นวิธีการออกสลากแบบเดิม ใช้ระบบการปันส่วนแบบเดิมมีนายหน้าเหมือนเดิมมีสมาคมนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับใช้ระบบการปันส่วนเหมือนเดิมให้องค์การ อองค์การสมาคมองค์กรนะครับ แต่ปรับปรุงสลากจากกระดาษ เป็นทั้งกระดาษแล้วก็ควบคู่กับควบคู่กับออนไลน์ก็คือมีสลากครึ่งหนึ่งออนไลน์ครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เช่น สมาคมกอไก่ได้รับโควต้าสลาก หนึ่งหมื่น ชุด เป็นกระดาษเสียห้าร้อยชุด นะครับขอไป ห้าพัน ชุดอีก ห้าพัน ชุดเป็นสลากออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันมือถือหรือเว็บไซต์เพื่อสะดวกในการจำหน่ายแบบปกติและระบบใหม่ในระยะแรกระยะต่อไปค่อยมีการยกเลิกระบบกระดาษนะครับ ถ้าประชาชนเข้าใจแล้ว ส่วนที่สอง นะครับเป็นสลากออนไลน์ นำหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินนะครับอีกรูปแบบหนึ่งโดยแบ่งการจำหน่ายเป็นระบบออนไลน์ ที่รัฐบาลสามารถขายตรงซึ่งผู้บริโภคอันจะสร้างรายได้นะครับสามารถขายตรงถึงผู้บริโภคได้นะครับอันจะสร้างรายได้ให้กับภาครัฐกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทต่อปี อันจะเพิ่มการแบ่งการออกสลากรายได้นะฮะเป็นรายสัปดาห์ อาจจะออกสิบห้าวันหรือเป็นรายสัปดาห์ก็ได้ นะครับมาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ จากมาตรการสองส่วนนี้ จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลอย่างมหาศาลแต่หัวใจสำคัญต้องนำเงินเข้าคลังก่อนหากจะนำมาใช้เว้นแต่จะมีการออกพรก หรือพรบแก้ไขเพิ่มเติมขึ้น แต่นี่ก็จะสร้างรายได้ให้กับ ประเทศชาตินะครับไม่จำเป็นต้องไปกู้ยืมต่างชาติแต่อย่างใดฮะ ในการเยียวยาประชาชนราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยังคงอยู่ตามราคาที่ภาครัฐกำหนดสะดวกง่าย ต่อการซื้อขายไม่มีการรีดไถทุจริต ถ้าไม่ถูกกฎหมาย <coughs> ซึ่งสามารถเปิดให้ เจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ย มาซื้อโควต้าก็ได้นะ เพื่อนำไปจำหน่ายต่ออันเป็นการสร้างอาชีพอีกทางหนึ่ง อันทำให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ทั้งรัฐบาลผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลบนดินและใต้ดินและประชาชนทั่วไป นะครับ ส่วนปัญหาระยะสั้นสมาคมผู้ค้าสลากต้องการเลื่อนสลากออกไปก่อนหน้านี้ได้เลื่อนสลากมาแล้วครั้งหนึ่งที่ผ่านมาผู้ค้าสลากส่วนใหญ่ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยเป็นเงิน ห้าพัน บาทไปแล้วในหลายบุคหลายคนนะในลักษณะของรายบุคคล ประชาชนที่ซื้อสลากต่างไม่พอใจเพราะความคาดหวังการออกสลากประกอบกับ เมื่อนะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ออกจึงกระทบสิทธิ์ของผู้ซื้อสลากออนไลน์ก็ไม่รับ นะฮะการตรวจสลากด้วย นะครับนั่นหมายถึงออมสินเนี่ยนะครับที่ซื้อสลากออมสินไว้เนี่ยนะฮะก็ก็ไม่ได้ตรวจด้วยเหมือนกัน ก็ไม่รับผลการตรวจสลากด้วยจึงไม่ควรเลื่อนซ้ำสองแต่ปรากฏว่ารัฐบาลประกาศเลื่อน รอบสองกองสลากเลื่อนรอบสองตอนนี้ อย่ากระแสตีกลับแหละ นะครับ โอกาสนี้หากมองวิกฤตเป็นวิกฤตนะครับแต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดี อยู่ที่ว่าจะนำมาปรับใช้อย่างไรให้เหมาะสมอยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้นำนั่นเอง นะครับก็มีพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่คณะ รัฐมนตรีเนื่องในวโรกาสทูล ละอองทูลเฝ้า เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับก่อนเข้าดำรงตำแหน่งณพระที่นั่ง อัมพรสถานพระราชวังดุสิตในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับที่พระองค์ทรงมีพระดำรัสว่า ขอให้พรทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจ และกำลังปัญญาตลอดจนขวัญ และความสุขที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศ ประชาชน ซึ่งถ้าปฏิบัติได้ดีมีความตั้งใจมีความขันติมีความอดทนตลอดจนมีความกระตือรือร้น ที่จะศึกษาปัญหาและแก้ไขปัญหา ก็จะเป็นผลต่อประเทศและเป็นบุญกุศลที่ท่านได้ทำให้กับตนเองด้วยนะครับเพราะว่าการปฏิบัติงานเช่นนี้ไม่ว่าจะปฏิบัติงานใดย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคคือปัญหาอุปสรรคนั้นเป็นบททดสอบและบททดสอบนี้เป็นบทเรียนและเป็นสิ่งที่เพิ่มความสามารถให้แก่ท่าน มีอะไรก็ปรึกษากัน หาข้อมูลที่ถูกต้องและปฏิบัติ ด้วยความรอบคอบทันการสมกับ สถานการณ์และเหตุผลนะฮะซึ่งเป็นพระดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวนะซึ่งบทความนี้ผมเขียนไว้วันที่ สิบสี่ เมษายน ทำไม ต้องเขียนบทความนี้ขึ้นมา บทความนี้บอกให้รู้ว่าเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลมันเกิดจากอะไรต้องเลื่อนไปเรื่อยๆคนขายขายไม่ได้ รัฐบาลกองสลากขาดทุน ก็เลยเลื่อน ขอให้องค์กรเหล่านั้นมาขอเลื่อนเลื่อนปุ๊บรอบแรกประชาชนก็เข้าใจ คราวนี้มาขอเลื่อนอีกไอ้ประชาชนที่ถือกระดาษทุกๆจะต้องลุ้นทุกๆสิบห้าวันคราวนี้ต้องเลื่อนไปอีกเพราะรัฐบาลขาดทุนยี่ปัวขาดทุน นี่คือสาเหตุ คำถามของประชาชนถ้าถามกลับไปแล้วเวลามันกำไรขึ้นมา เวลากำไรขึ้นมาเนี่ย ยี่ปัวกำไรขึ้นมาเนี่ย ทำไมไม่คิดสิ่งเหล่านี้ คำถามที่เกิดขึ้น กลับมาก็คือว่า แล้วจะเยียวยาประชาชนยังไง เรื่องที่เดินครั้งนี้ เป็นความผิดพลาดของรัฐบาลซึ่ง เป็นความผิดพลาดครั้งที่สองเรื่องของเงินเยียวยาคราวนี้เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยพลาด ผมเขียนบทความไปแล้วว่าอย่าเลื่อน ก็ยังเลื่อน เลื่อนเสร็จ คนที่ขายสลากก็ไปประท้วงว่าจะเยียวยาเขาอย่างไร คนที่ซื้อสลากก็ถามว่าจะเยียวยาเขาอย่างไร ผมเขียนล่วงหน้าไว้แล้วก่อนที่จะมีการเลื่อน ขณะทำคลิปเพิ่งเลื่อน ผมเขียนไว้ล่วงหน้าไว้สองวันแล้ว อย่าเลื่อน ถ้าเลื่อน จะมีปัญหา คนที่ขายหวยเขาได้รับเงินเยียวยาไปแล้ว ห้าพัน แต่ประชาชนไม่รับไม่ได้รับเงินเยียวยา กองสลากเนี่ยเวลาขายมีแต่กำไร คราวนี้มีปัญหาพวกขาดทุน ก็ให้ องค์กรต่างๆมาร้องเรียนเพื่อให้หยุดขาย หยุดออกสลากเพื่อให้มันมีค่าเล่นในงวดต่อไปหวังคนจะมาซื้อเพิ่ม คำถามคือตอนมันขาดตอนกำไรเนี่ยทำไมไม่ทำ กำไรก็ทำเอาเอาเพิ่มเพิ่มขาดทุนก็ปุ๊บเอาหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด แบบนี้เจ้ามือมันไม่ถูกมั้ง นะประชาชนก็เลยมาเรียกร้องประชาชนที่ซื้อไปเนี่ยค่อนประเทศ เขาซื้อหวยไปเป็นหลักคิดวิธีการบริหารที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลย เป็นผมเป็นรัฐบาลผมจะไม่ทำแบบนี้ผมจะไม่เลื่อนเด็ดขาดเลย จะขาดทุนก็ต้องขาดทุนเพราะเวลากำไรมันเข้ามามหาศาล นะขาดทุนงวดนี้หรือขาดทุนอีกงวดหนึ่ง มันยิ่งส่งผลทำให้จะต้องพัฒนาเรื่องสลากออนไลน์ผู้ค้าสลาก ซึ่งไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมจำเป็นต้องยอมมันเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาส มันเป็นโอกาสสำคัญและเป็นโอกาสทองด้วย ที่ผมเรียนเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมันมียี่ปั๊วมันมีคนกลางมันมีนักการเมืองได้ผลประโยชน์จากสลากกินแบ่งรัฐบาล นะผมใช้หลักการบริหารที่เรียกว่าสมประโยชน์ สมประโยชน์สมประโยชน์หมายความว่ายี่ปั๊วก็ได้อยู่ รัฐบาลก็ได้อยู่ประชาชนก็ได้ด้วย จึงออก จึงเดินกลยุทธ์นะครับ ที่ชื่อว่า สลากดิจิตอลขึ้นมาแต่สลากดิจิตอลขึ้นมา ใน สลากรูปแบบเดิมก็มีทั้งดิจิตอล และสลากกระดาษธรรมดาในรูปแบบเดิมก็เหมือนเดิม ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะสลากกินแบ่งรัฐบาลของเราเนี่ยปรับปรุงแก้ไขในสมัยสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมามันล้าสมัย พอมันล้าสมัยปุ๊บ มันต้องใช้วิธีขายแบบไหน direct sale เดินไปตรงอ้าวซื้อไหมเบอร์นั้นเลขนั้นต้องเอากระดาษไปให้ แต่ปัจจุบันโลกมันไปไกลมันยุค ห้าจี หกจี แล้ว นั่นหมายความว่าก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบของดิจิตอลฮะ ซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลยก็แบ่งเว็บไซต์ไปเสียนี่เว็บไซต์คนพิการเว็บไซต์ก็แบ่งโควต้าของของมันคุณจะซื้อที่ไหนคนจะซื้อก็สามารถไปซื้อผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชัน สร้างขึ้นมา ให้ยี่ปัวสร้างขึ้นมา รัฐบาลสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็แบ่งโควต้าของใครของมันไปนะครับคุณตัวเลขนี้ถึงตัวเลขนี้อาจจะเป็นแอปกลางขึ้นมาตัวเลขหนึ่งถึงสิบเนี่ย เป็นของสมาคมคนพิการ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าสมมตินะฮะเป็นสมาคม ทหารผ่านศึกอะไรก็แล้วแต่ก็ทำไป ใครจะซื้อเลขไหนก็แล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวก็แบ่งเป็นสองส่วนในระยะแรกส่วนที่เป็นกระดาษก็เป็นไปอ่ะคนจะไปขายตามตลาดก็ตลาดไอ้นั่นไป นะครับส่วนแอปพลิเคชันก็ขายแอปพลิเคชันก็ขายไป นะครับซึ่งมันจะยาวไหมโควิด สิบเก้า ไม่ยาวนะใครบอกโอ๊ยเดือนเดียวเดี๋ยวจบแล้วเดือนหน้าไม่มีทางเดือนอีกยาวจนกว่าจะมีวัคซีนซึ่งตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนเลย อีกยาวมาก นะครับวิกฤตตรงนี้ต้องถือถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะ นำมาปรับมานำมาทำการปฏิรูปสู้กันมานานเนี่ยเรื่องของ เอ่อหวยออนไลน์เพราะมันมีคนเสียผลประโยชน์แต่หลักที่ผมเรียนเนี่ยมันจะได้ประโยชน์หมดผู้ค้าสลากออนไลน์ ยี่ปัว นะครับหวยใต้ดิน เจ้ามือหวยใต้ดินจะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้หมดประชาชนได้ประโยชน์รัฐบาลได้ประโยชน์จะไม่มีการรีดไถจากตำรวจที่จะมาเล่นงานกับไอ้พวกหวยใต้ดินนี้อีกต่อไปเลย มันจะเข้าสู่ระบบโดยอัตโนมัติเลย รัฐบาลจะได้เงินอย่างเป็นกอบเป็นกำ นะครับแล้วก็ได้เงินส่วนนี้เข้าไปทำการบริหารประเทศ นะครับส่วนเรื่องไอ้เลขท้ายสองตัวสามตัวโต๊ดไม่โต๊ดเนี่ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเลยนะ ที่บานจะออกเจ็ดวันสิบห้าวันก็ได้ไอ้ผู้ค้าไอ้หวยใต้ดินมาทำ มาเป็นเจ้ามือซื้อที่นี่เลย นะครับไม่ต้องกดแบบตู้มันล้าสมัย สมัยก่อนยังคิดอย่างยุคทักษิณยังเป็นตู้ล้าสมัยตอนนี้มึงโทรศัพท์มือถือกดได้เลย นะครับก็สามารถทำการตรวจสอบระบบได้ไม่ยาก จะกรอกตัวเลขเข้าใส่เลยก็ได้ นะครับ เหมือนต่างประเทศมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย นะครับเป็นสิ่งที่ประเทศต้องพัฒนา สลากกินแบ่งรัฐบาลยิ่งถอยไปเท่าไหร่ยิ่งเลื่อนไปเท่าไหร่มันไม่ใช่เป็นเลื่อนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลมันกระทบเรื่องของ หวยออมสินเพราะหวยออมสินไม่ผูกกับสลากกินแบ่งรัฐบาลจะต้องออก ร่วมกัน นะครับนั่นหมายความว่ายิ่งเลื่อนออกไปรัฐบาลมันก็จะเป็น negative sum game เป็นเกมลบ โดนโจมตี โดนถล่มเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่ไม่ทั่วถึงแล้ว คราวนี้มาโดนเรื่องหวยอีก นะ เพราะเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดนะ ในตอนนี้ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและโอกาสนั้น กำลังมาถึงแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวอย่านอนใจหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวทันใด ล้างมือกันเถิดพี่นะชะล้างมือให้บ่อยนะจ๊ะอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลยอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วี หก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท วี หก News ครับ